สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ครูเอริซพาไปเที่ยวสวนอินทผลัมนะคะ ถ้าใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะอินทผลัม สดสดอินทผลัมเปิดใหม่ เปิดใหม่ ๆนะคะ เต็มสวนเดี๋ยวให้ดูอลังการเลย นี่คือ สวนอินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อหวานอร่อยกรอบมาก เนื้อเยื่อหวานอร่อย หวานมากๆค่ะ กรอบมากๆ นี่นะคะ ให้ดูเนื้อเยื่อก่อนนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ หวานกรอบมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ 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 สวัสดีค่ะ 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 นี่นะคะ สวนอินทผลัมบ้านครูเอริสนะคะ เป็นคุณป้าของครูเอริสนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นคุณป้าของครูเอริส อินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ นี่ให้ทุกคนดู นี่คือหวานอร่อยมากค่ะ หวานอร่อยมาก เนื้อเยื่อ ใครอยากชิม inbox มาหาครูเอริสนะคะ นี่คือสวนนะคะ เป็นของพี่สาวของแม่ครูเอริส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่พี่ครูเอริสอยู่ในสวนอินทผลัมนะคะ ทุกท่านค่ะ อินทผลัมอลังการ พันเนื้อเยื่อนะคะ หวานกรอบอร่อยมาก น่าเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ให้ โอ๊ย มันไปยังไงละงง อ๋อ นี่ค่ะ ประเทศลาวชอบมากนะคะ ประเทศลาวชอบมาก ส่งประเทศลาว 5,000 กิโล นี่นะคะ น้องแนท น้องแนท สปป.ลาว นี่นะคะ พี่เอลิสถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากชิมก็อินบ็อกซ์มาหาครูเอลิสได้นะคะ เยอะมากๆ ค่ะ อินทผลัม อินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อ เม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่มากนี่ค่ะ เม็ดใหญ่กว่าหัวแม่มือ นี่นะคะ มือครูเอลิสนะคะ เม็ดใหญ่กว่าหัวแม่มือเลย นี่เนี่ย กินค่ะ หวานกรอบอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ หวานกรอบอร่อยมาก เม็ดนิดเดียว เม็ดนิดเดียวหวานกรอบอร่อยมากค่ะ นี่นะคะครูเอลิสเด็ดจากต้นสดๆ เห็นไหมคะ เด็ดจากต้นสดๆ นี่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากๆ นะคะ ทุกคนค่ะ ลูกใหญ่มากๆ โลละ 300 บาท หวานมากค่ะ ไม่มีฝาดเลย เนื้อเยื่อ เม็ดเล็ก เม็ดเล็กมากค่ะ ลูกใหญ่อร่อยมาก กรอบมาก และมีประโยชน์เยอะมากที่สุด ใครอยากสนใจ อินบ็อกซ์มาหาครูเอลิสนะคะ ในราคา 100 บาท ถ้าเป็นเนื้อเยื่อ ถ้าเป็นเมล็ด ในราคาโลละ 250 บาทพร้อมส่ง ถ้าเนื้อเยื่อโลละ 350 บาทพร้อมส่งนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากได้อินบ็อกซ์มาหาครูเอลิสเลย นะคะ เยอะมาก อยากให้ดูเต็มพื้นที่เลย นะคะ ทุกคนค่ะ เนื้อเยื่อโลละ350พร้อมส่งให้ฟรี แล้วก็เมล็ดโลละ250พร้อมส่งฟรีนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ครูเอริซไปแล้ว บ๊ายบาย อ้าว งงงง ปิดตรงไหนล่ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว